ต่อจากเมื่อวานนะคะ วันนี้แอนก็จะมาขนขุยมะพร้าวนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวเก่านะคะที่เขาปลูกพริกนะคะ แล้วก็เขาใช้ตัวผู้ไปผสมเรียบร้อยแล้วเขาก็จะตัดต้นนะคะ แอนก็จะมารับซื้อต่อค่ะ เหนื่อยมากเลยค่ะ ร้อนด้วยวันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย ถุงนะคะ ใช้เดินเวลาเยอะมากค่ะ รถมาขนประมาณสามเที่ยวนะคะ วันนี้รถก็ไม่สตาร์ทไม่ติดด้วยนะคะ เลยใช้รถน้ามาขนค่ะ คุณสามีมาช่วยด้วย นี่นะคะก็จะเป็นต้นของพริกนะคะที่เขาทำฟาร์มไว้ค่ะ ส่วนที่แอนมาขนก็จะเป็นขุยมะพร้าวที่เขาตัดต้นออกเรียบร้อย มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนลงก็เหนื่อยเลย แต่เราก็ไม่ท้อค่ะ สู้ๆ บางส่วนนะคะ แอนก็จะเอามาปลูกมะเขือเทศนะคะ ใครสนใจมารับซื้อได้เลยนะคะ ถุงละสิบบาทค่ะ มีมะเขือเทศให้ด้วย ขอบคุณนะคะที่ดูจนจบค่ะ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยค่ะ บ๊ายบายไปแล้ว